สวัสดีครับทุกคน โอ้โห ร้อนนะครับทุกคน ร้อนมาก ทุกคนเห็นไหม ผมใส่เสื้อสีอะไร เห็นไหม สีแดงเสื้อใคร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห ทุกคน ค่ำคืนค่ำคืนนี้ คืนเมื่อวานนี้ บอกเลยว่า ถ้าจะบอกว่าเดือดก็ไม่เดือดนะ ถ้าจะบอกว่าสูสีก็ไม่สูสีนะ ต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปรียบอยู่แล้วครับทุกคน นิโคเซีย versus แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอือบอกเลยว่า เกมเมื่อคืนที่ผ่านมา บอกเลยว่าทำให้แฟนบอลตกใจทำให้แฟนบอลหายใจวับเลยนะ จังหวะลูกที่ขึ้นนำของ นิโคเซียประตูที่หนึ่งนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่า แฟนบอลทางสนามของแฟนบอลที่แมนยู เพราะว่าเกมที่ผ่านมาแมนยูเคยเสียแมนซิตี้หกต่อสาม แฟนบอลหายวับเลยจากสนามไม่มีเลยครับ ออกไปนอก ทางเบิดครับ ยังเหลือแต่แฟนบอลที่จริงใจกับแมนยูเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่จะมาเชียร์แมนยู แต่ครั้งนี้แมนยูจะได้แก้มืออีกครั้ง แมนยูจะดึงฟอร์มตัวเองอีกครั้งขึ้นในสนามรบที่ยิ่งใหญ่นะครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของแมนยูวันนี้นะครับทุกคน เดือดมากนะครับทุกคน อ่านิโคเซียวันคืนนี้ได้หนึ่งประตูช่วงได้ขึ้นนำหนึ่งประตูแรกนะครับทำให้ แฟนบอลแมนยูหลายคนตกใจไม่น้อยหน่าภายนะครับทุกคน แต่บังเอิญว่า แรชฟอร์ด <coughs> สับด้วยครัว ก็ไม่โล่งเท่าไหร่ แต่ว่าเฉียบขาดมาก บอกเลยว่าประตูขึ้นตีเสมอ ฮือฮาทางสนามมากแฟนบอลแมนยูบอกว่าจะเป็น ดูแมปออนไลน์หรือว่าดูแมปตัวจริง บอกเลยว่า ฮือฮามากแฟนบอลแมนยูโดยเฉพาะ ที่ประเทศลาวและประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับทุกคน ประตูที่หนึ่งขึ้นนำของแรชฟอร์ดบอกเลยว่า อ่าเป็นเกมที่แรชฟอร์ดเล่นดีนะคืนนี้เขาได้สองประตูประตูที่สองของมาซิเยา มาซิเยาก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับทุกคนเดือดจริงๆมาซิเยาช่วงนี้แต่บังเอิญว่าผมจะพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าของพีโดอีกแล้ว บอกเลยว่าพีโดคืนนี้ เล่นดีอะเรื่องดีก็ดีแต่พีโดพีโดไม่สามารถทำประตูได้ไง โล่งๆก็ไม่โล่งเท่าไหร่นะแต่ว่า ประสิทธิ์กับประตูนะแต่ทำประตูไม่ได้พีโดโดนเสาไง ตรงตรงนี้แหละ ที่จะทำให้พีโดโดนวิจารณ์อย่างหนักของแฟนบอลหลายๆคน แบบว่าพีโด แก่แล้วเขาชอบว่าพี่โดแก่แล้วร่างกายไปไม่ได้แล้วแต่ใจยังถึงนะพี่โดผมเชื่อว่าพี่โดใจยังถึงแต่ ร่างกายของเขาไม่เท่าไหร่นะไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ สิ่งที่ทำให้ทุกคน ลืมพี่โดไม่ได้ ถึงแม้ว่าพี่โดทำประตูไม่ได้แต่แอสซิสต์ของพี่โดจ่ายบอลให้แรชฟอร์ดได้ยิงประตูที่สามขึ้นนำของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นการบ่งบอกว่า พี่โดยังสามารถยืนในจุดสูงสุดได้แต่ แต่แต่ พี่โดไม่สามารถทำประตูเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่า ทุกคนคิดว่าคืนนี้ก่อนที่แมนยู อ่าแมนยู ไม่ได้ลงเตะนะทุกคนคิดว่าใครชนะผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แมนยูต้องได้ชนะ เพราะว่าทีม นิโคเซียมันเป็นทีมที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่แต่เป็นทีมไม่ได้ประจานนะแต่ว่าเป็นทีมกำลังจะฟื้นฟูแต่ แต่แมนยูแมนยูฟื้นฟูได้ดีกว่า โดยเฉพาะ เกมคืนนี้ แมนยูทำดีมาก เรื่องการครองบอล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ผม ผมวิเคราะห์เอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เรื่องการจ่ายบอลการครองบอลแมนยูได้เปรียบสุดแมนยูได้ครองบอลเยอะกว่า <laughs> ทุกคน แมนยูมีโอกาสแล้วครับทุกคนแมนยูมีโอกาสแล้ว ขอให้ทุกคน กด subscribe คลิปนี้ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากคำหัดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะคลิปหน้าผมจะเจาะลึกเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็มาซิยาลแล้วก็แรดฟอร์ดสามตัวนี้บรูโน่ช่วงนี้ผมจะพูดถึงบรูโน่ไม่ค่อยค่อย ผลงานของบรูโน่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ บอกเลยว่า แมนยูทีมเวิร์ก